สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีตอนเช้าวันหยุดวันเสาร์ วันนี้วันเสาร์ ครับ วันเสาร์ที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนะฮะ น้องเพชรตื่นแต่เช้าอีกแล้ว ครับผม ก็ยังอยู่ในช่วงของการ on tour วงใหญ่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับเมื่อคืนอยู่ใต้สะพานปูเจ้าสมิงไพ่ ฝนกระตกช่วงหัวค่ำและรถกระติดนะฮะเห็นแบบแฟนคลับเพิ่นบอกว่าเพิ่นเดินทางไม่สะดวกนะครับเมื่อคืนหนาเวทีคนกับบ่หลายประมาณ บ่ถึงพันคนนะครับหนาเวทีมันขึ้นแต่กระมวลนะครับแล้วก็ วันนี้ไปที่ อ่า พานทองนะครับปากทางบ้านเก่าพานทอง เมื่อนี้อยู่พานทองชลบุรีเด้อ นะครับพี่น้องไปให้กำลังใจแน่ อยากให้ไปเยอะๆนะครับวันนี้วันเสาร์ด้วยวันหยุดด้วยนะครับไปให้กำลังใจหมอลำใจเกินร้อยก่อนสิบปีฤดูกาล ถ้ามือนี้คนบ่หลาย รอบเดือนมิถุนายนอาจจะ ขอผู้จัด งดออนทัวร์นะครับเพื่อที่สิรอบปิดวงเลย นะครับมาขันคนบ่หลายก็ เกรงใจผู้พันจางมากเนาะเกรงใจผู้จัดกินนี้ไหมลูกกินไหม กินไหมคะ ตื่นเช้า
กินข้าวจับไหม อ้าวกินโจ๊กไหมลูก กินโจ๊กไหมยายแกะให้ อืม ป้าโตคือหืออะไรเต็มปากใช่ปะอืมนะ
อืม มาเช็ดให้พ่อก่อน สวัสดีครับพี่ไอายครับผม
ไม่กินไม่กินใช่ไหมย่าจะ เจ็บ
อืม
ย่าอิ่มแล้ว
น้องเพชรหน้าเหมือนคุณพ่อบอยเลยครับผมวันนี้อยู่ที่ปากทางบ้านเก่าพันทองนะครับ ส่วนแม่แอนไปอยู่จันทบุรี พ่อซิมอันนี้ก่อนนะลูกแสบบ่
เฮ้ย
อืม
อาปากกวางเลย
<laughs> เสียงพลอยเรียกพลอยมาลูก พลอยมา
แม่
พลอยมา เพิ่นยังบ่ทันกิน
พ่อจ๋า
ยังมื้อเช้า
เอากินแล้วพี่น้องมัน
สั่งกับเขาวมาตำกัน
โอ้ยเอเลเลยพี่น้องเอ้ยก็สั่งกับเขา ลูกกระตั้ง
แอนก็สั่งโจ๊กสั่งต้มเลือดหมูผมก็สั่งก๋วยจั๊บสั่งต้มเลือดหมู
อืม สั่งกับเขามาตำกันไม่ได้ก็ได้
ฮ้อนบ่ลูกพอแกะกระดุมออกอัน ร้อนไหม อืม อืม สวัสดีน้องเพชรน้องพลอยยายอยู่ลำพูนฝนกำลังตก
อืม
ครับอยู่ทั้งกรุงเทพกะ ส่วนมากสิตกช่วงบ่ายๆครับบ่ายแล้วก็รอบรอบดึกสิตกบางมือคันตกตกบ่ายกะตอนกลางคืนบ่ตก แต่ช่วงคันช่วงบ่ายบ่ตกก็สิตกตอนกลางคืน อากาศก็ดีอยู่ครับอยู่กรุงเทพ ทั้งอยู่โซนบ้านนี่มันก็ มันก็ค่อนข้างที่จะ
ก็ค่อนข้างที่โอเคอยู่มันโล่ง
เงียบดีอยู่เพราะว่าครับ มันโล่งแล้วก็ อยู่ในละแวกเดียวกันก็สิมีหมู่บ้าน ติดติดกันก็สิบ่มีตึกสูงไหมครับมันก็เลยดี
อะไรนี่เหรอมันเปื้อนแล้วเอาใหม่นู่นนี่อย่างใหม่
มา
อ่ะ
จุ๊บ <laughs> น้องตื่นเช้าจังเลย
ตื่นเช้าทุกวันน้องตื่นเช้าทุกวัน
ครับ ตื่นเช้าทุกวันไปไหมไปสวนไหม
ไปถอยน้ำ
ไปสวนไปเล่นน้ำไหม
ไปน้ำ
ไปเล่นน้ำไปหาพี่ซันไหมเมื่อวานได้เจอพี่ซันไหม
พี่สันเอาอะไรมาให้นะเมื่อวานเนี่ย
เมื่อวานก็เจอเหรอ
แป
พี่สันเอาแนวใหม่เลยนะวัน
เมื่อวานเอาอะไรมาเอาปลามาเหรอ
เอาปลามา
เอาปลามาให้น้องเพชรดู เหรอคะ
น้องเพชรก็ทำไม่เป็นเหมือนพี่จัน
อืม
ไก่กินขนม
อืม
อืมขนมมีขนมด้วย
มีขนมปลาด้วย
ขนมปลาด้วยมีปลาด้วยมีขนมด้วย น้องเพชรจ๋านี่เห็นไหม
มี มีชวดด้วย
ฮะ
มีชวด
กล้วย
ด้วย
มีอะไรอีก พี่ซันเอาอะไรมาให้บ้าง
ไอติม
ปลา
ปลา
นี่ไอติมมาตอนเย็นๆ
บ้านหนู
อืม ย่าถือมาไง
เอาอีกวันก่อน
ไม่พอแล้ว
<laughs>
เอ้า อ้าวมาแล้วจ้ะเอ๊ะ
เอ้า
อะไรยิ้ม
มามา มาทักทายคุณย่าคุณยายในไลฟ์สดหน่อยครับของแม่ไล่ได้แล้วมันมาเห็นเมื่อวาน
หนึ่งสองดอกไม้ให้พ่อค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาไหนไหนไหน ไหนไหน
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะสวัสดีเหรอลูก
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีหน่อยค่ะ
สวัสดี
รู้ได้ไงมีดอกไม้ด้วยน่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนั่นน้องน้องเพชรสวัสดีละเอาหนูสวัสดีหน่อย
เออยิ้มยิ้ม
โอ้หัวจะตื่น
บนหัวกระตื่นบนท่านในจุน้เออเหยียดข้านแล้วมัน
โอ อยากขาดเลย โอ้ยอะ
<laughs>
จูนใส่เวลาจูนที่พี่น้องสักทีอันนั้น
เดี๋ยวยายเอานี่
อ่ะดอกไม้ใคร
โอ้ยแห้งแล้วคนก็
เห็น
หืม
ตก
กินหยังอีหล่ะกินหยัง
กินอะไร
กินปิ้งหมูไหมน้องพลอย
กินหมูปิ้งไหมลูก กินหมูปิ้งไหม กินไหมคะ
นี่ไงกินไหม
กินไหม กุ้งไหม
กินไหมย่าให้เนี่ย
กุ้ง
เจ๊
ดูดูยายเอานี่
อ่าเนี่ยเอา
อ่ะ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 
ออกมันมีหนามยายเอาหนามออกให้นะ
ไปเลยยุ่งกัดเตรียมลูกไปแดง
อู้หนามใหญ่มากเลย เดี๋ยวหนูวิ่งเดี๋ยวมัน
ไป
ยืนดีๆลูก
ปักขาหนู
อืมพ่อ
ครับ
พ่อจะกิน
ไปเก็บขยะ
พ่ออยาก
เก็บขยะช่วยยาย
อืม นั่นคือจะ
แอมทำไร
น้องเพชรเกี่ยวกับ
หนูทำขยะ
แอนทำลาย
ใบไม้เรามันหล่นเนี่ย
ดูคนสวยจากสกอตแลนด์ครับผม
หมาเหรอ หวยเหรอ หวยเหรอหวยเหรอ
อะไร
ฮะหมาที่ไหนอ่ะ
หมาไหนอ๋อหมาน้อย
มา มาแล้ว
ครับ
ก็ตกกับมีหมองอยู่อยู่ขันฝนตกกะ เปียกอยู่ว่าไร
ยัด
เปียก <laughs> เปียกอยู่บ่ได้
มันจืน มันจ
หมาหืมาหมา
น
หมาเข้าไปแล้ว
มาเข้าไปแล้ว
หมา
เมื่อวานเมื่อวานใครร้องไห้กับแม่
ไม่หลับไม่ออก
เมื่อวานใครร้องไห้กับแม่แอน
น้องพลอยเหนื่อยร้องไห้ตามแม่
เอาน้องเพชรกวาด
ใครร้องไห้กับแม่จ๋า
กวาดมา
แม่ตื่นหรือยัง
ไม่ไม่
แม่ตื่นหรือยัง ไปดูไหม ไปไหม
รู้บ้างไหม
ไปกวาดบ้านไหม
เออเอา
กวาดบ้านช่วยไหม
เอาช่วยกันช่วยกันลูกคนหนึ่งกวาดคนหนึ่งเก็บครับ
เก็บข้าวเก็บข้าวเออ เก็บมือเดียวเก็บมือเดียวของเขาเนี่ยเอ้า
คนหนึ่งกวาดคนหนึ่งเก็บ
เก็บเข้าไป จะเรียวง่ายเนาะ
พูดแล้วแม่
จะเรียวง่ายเนาะจะเรียวง่ายเนาะ
เจ็บ
จะเรียวง่ายเนาะ
สองมือตะลูก
แต่แล้วไงเนาะ
เรียวง่าย จะเรียวง่าย
นั่นนั่นนั่นใบไม้
เรียวง่ายแท้
อันนั้นเอามาใส่ขยะ
มุมเขียวๆเล็กๆของบ้านนะครับ
สวมหย่อมสวมหย่อมเรา
เอาไปเอามาใส่ขยะนะคะ
แต่แต่ก่อนมันเป็นมิตรโตบ้านบ่ได้ต่อเติมแล้วก็ บ่ได้ แล้วก็ปลูกอ่าก็มีปลูกหญ้าแบบสวนที่ที่โครงการเพิ่นแถมมานะครับ ก็คิดว่าสิบ่ต่อเติมเอาบ้านแบบโล่งๆ แต่พ่อ มีลูกก็เลยต่อเติมเฮ็ดหม่องอยู่เพิ่มขึ้น
โอ้ยนะ
นะฮะก็เลยมีที่อยู่ กว้างขึ้นนะครับ
จะเอาหมูอ่ะ
ตรงนี้ก็ทำเป็นห้องนอนของ ห้องนอนของคนงานนะฮะพี่จวงพี่ลันแล้วก็แม่นมอาร์ต
เดี๋ยวเดี๋ยว
นอนอยู่ข้างล่าง บริเวณนี้ก็เป็นที่อยู่
แม่จ๋าพ่อจ๋าพ่อ
ครับ
บอยผิด
เก็บขยะหนูเก็บขยะใช่ไหม อ่ะเก็บขยะช่วยยายครับ
เอาเลยค่ะ เก็บเลยค่ะ
อ่ะเก็บเก็บ
เอาถังมาใส่นะ
เก็บขยะ โอเค
เอาถังนะ
นู่นนู่น เก็บขยะเลยแล้วก็ล้างมือด้วยนะเก็บแล้วล้างมือด้วยครับ
ใส่กับพี่พลอยนะพี่พลอยเอาถังมา
บ้านอยู่ตรงตรงริมพอดีครับผม บ้านอยู่ตรงริมพอดีก็เงียบสงบ เพื่อนบ้านก็ดีครับ <laughs> เอาคนหนึ่งถือคนหนึ่งเก็บ ไป เอา ไม่เอาหินไม่ไม่เอาหินเอาแต่ใบไม้ลูก
เอาหินนะไม่เอาหิน
เอาออกเอาหินออกมา เอานั่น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  จอมยุทธแล้ว ออกฤทธิ์เลยได้บ้าง
จอมยุทธออกฤทธิ์แล้ว ขอบนะคะ
ไหน
ไว้ยัง
เจ็บ
หากุ๊กก่อนเดี๋ยวไปเอากันไก่มามันแดดมันจะได้ส่อง แดดจะได้ส่องผ้า
พ่อจ๋า
ครับ
ยิงไทย
หืม
ใหญ่
หินก้อนหิน
หือ
ครับ
หือว่า หือ
ชุดสีชมพูน้องเพชรนะครับสีม่วงน้องพลอย
เดี๋ยวน้องไปน้องเสือค่ะ
ใครชื่อเพชรยกมือขึ้น ใครชื่อเพชรยกมือขึ้น โอเคใครชื่อพลอยยกมือขึ้น เออรู้ชื่อตัวเองแล้ว
แถมน้องเพชรกดได้ไง
ฮะ น้องเพชรกวาดบ้านหน่อยโอ้โหน้องเพชรจะกวาดบ้านหน่อย
น้องน้องเพชรอยากกวาดอ๋ออ้าอ้าอ้า น้องเพชรอยากกวาดบ้าน
ได้ค่ะ
ว่าเก็บ
โอ้พลอยเก็บนะน้องเพชรกวาดนะ พี่พลอยวายกวาดมาพี่ กวาดของพี่ก็ได้ กวาดกวาดออกมากวาดออกมาอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ยเออ เออเออเออ ชนกัน กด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 กวด กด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 กวด สวัสดีตอนเช้า
แล้วก็ ต้นไม้
มีต้นไม่
ให้อยู
้
แม่นอนครับ